สวัสดีจ้า พ่อๆกับแม่ใหญ่นี่เยอรมันจ้า วันนี้มากับกระดิ่งติ้งดิ้งติ้งดิ้งติ้งดิ้งได้ยินบ่พี่น้องแม่ใหญ่นี่สิกินข้าวแล้วบ่บ่นเสียงกระดิ่งกระดิ่งนะพี่น้องเอ้ยอันคริสต์มาสใกล้สิมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเด้อจ้ะจดอันใจจดใจจอรอเนาะพี่น้องเนาะแม่ใหญ่นี่กะวันนี้ทำงานวันสุดท้ายแล้วก็หยุดไปถึงวันที่2เนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่นี่กะรอกันละจ้ามื้อนี้วันสุดท้ายก็โอ้ยกัดแขวแล้วกัดแขวอีกเด้อพี่น้องกัดแขวว่าโอ้ยมื้อใดสิได้เลิกงานเลิกงานบ่าย 2แล้วพี่น้องเนาะเบิ่งแต่นาฬิกาเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อจ้ะ วันนี้มีกับข้าวสู่กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มีผัดกะเพราอันหมูแต่ว่าใส่กะเพรากรอบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีไข่เจียวหมูสับ วันนี้เมนูหมูเนาะพี่น้องเนาะเพียบๆเลย ปากกระแดงวันต่ออันเทิงหัวนี่กระแดง สิไปใส่เนาะแม่ใหญ่นี่วันทีนี้ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะทำง่ายๆแต่ก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้าแล้วก็มีน้ำจิ้ม นี่ พริก อาหนังเนาะนี่เนาะ แต่รู้สึกว่าจะเป็น ซอสภูเขาทองจ้ะพี่น้องคันบ้านเฮาเขาเอิ้นเนาะจ้ามากินข้าวผัดกะเพราเนาะพี่น้อง หิวข้าวหิวข้าวน้ำลายเอือกเอือกอีกแล้ว มา ผู้ใดอยากกินผัดกะเพรานำแม่ใหญ่นี่รสแซ่บๆ หนาวอะไรข้างนอกก็ได้ อันนี้กะเพรากรอบเลยจ้ะ แซ่บ ได้รสชาติบ้านเราเลย ผัด แตงเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ไม่ได้ทำแบบ พริกน้ำปลาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเรามี ซอสเนาะพี่น้องเนาะกินกับอัน ไข่เจียวหมูสับ คลิปสั้นก็มีนะคะเข้าไปดูนะคะ กินไปให้กำลังใจแม่ใหญ่นี่นะเด้อจ้า คริสต์มาสแล้วมื้ออื่นเนี่ย แม่ใหญ่นี่สิมีเซอร์ไพรส์อีหยัง คอยดูเด้อพี่น้องเด้อ เซอร์ไพรส์ ก็สิกินข้าวด้วยกันล่ะพี่น้อง แต่ว่า กับข้าวจะมีอะไรนั้น คอยดูเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหัวกระดิ่งแม่ใหญ่นี่ก็บ่เห็น เหมือนเดิมจ้ะ กลับมาจากที่ทำงานหิวข้าว เดี๋ยวเด้อ ปรุงให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่นะจ๊ะ นี่ ปรุงให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ยแซ่บแซ่บผัดกะเพรา ข้าวสวยฮ้อนๆนะพี่น้อง กินกับไข่เจียวนะพี่น้องเนาะ ข้าวข่อยเหี่ย จะได้แล้วจ้ะ ทำง่าย กินง่าย แต่อร่อยสุดๆพี่น้อง หมูสับ หมูสับนุ่มๆ แซ่บแฮง พี่น้องเฮ็ดหยังกิน บ่มีแนวกินมาพี้เด้อ มาทางนั้นแบบพี้เด้อพี่น้อง หมดแล้ว วันนี้แม่ยายนีเป็นกวางเนาะ มีหูด้วย <laughs> มีหูด้วย นี่ หูกวางกับยาวอุบัติพี่น้อง ก็เลยเห็นแต่หูแม่ยายนี ผัดกะเพราแซ่บเลย หิวหลายบ่อยากหยำ อื่นจากอื่นเลยพี่น้อง เปิดของขวัญมื้ออื่น ผู้ใดได้อิหยัง คอมเมนต์มาบอกแม่ใหญ่นีเด้อจ้า ให้แม่ใหญ่นีตื่นเต้นนำแหน่เด้อ ผู้ใดเปิดของขวัญมื้ออื่นแล้วนะจ้า ของขวัญแม่ใหญ่นี ตีลุยไปฮอดปีใหม่แล้วพี่น้อง ผ่านวันเกิดไปแล้วก็ปีใหม่ ตีลุยใส่กันเบิดเลยจ้ะ คริสต์มาส วันเกิดปีใหม่เนาะพี่น้อง อื้อหือ แซ่บมาก ซอสพริก กินกับไข่เจียวเนี่ย เข้ากันเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้อง อื้อหือ แตงกรอบๆ ผัดกะเพรา กินยามใดแซ่บยามนั้นเลยพี่น้องเนาะ เป็นอาหารที่ไม่เบื่อเนาะพี่น้อง ผัดกะเพราเนี่ยเนาะ อยู่เมืองไทย ก็สั่งผัดกะเพรา อย่างนี้เนาะ อาหารตามสั่งเนาะพี่น้องเนาะ มักที่สุดคืออีหยังฮู้บ่พี่น้อง ผัดมาม่า แม่ใหญ่ณีมักแหละ เว้าตั้งแต่สมัยเป็นสาวโรงงาน อยู่กรุงเทพฯเลยจ้ะ มักแฮง อื้อหือ นี่แล้วเนาะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่ณีกินได้เบิดทุกอย่าง แต่ว่า จะมีก้างเยอะเนาะพี่น้องเนาะ คันมีก้างเยอะนะแม่ใหญ่ณีถอยจากเลยจ้ะ เป็นคนที่กลัวก้างจ้า แซ่บๆ อยากให้พี่น้องเห็นหูกวางนำ เฮ็ดได้คือพี่น้อง วางเลยเนาะ นั่น นี่พี่น้อง ไว้นี่ก่อน ไข่เจียว ไข่เจียวหมูสับ พี่น้อง แซ่บแฮงเลยจ้ะ กลับมาจากทำงานแล้วพี่น้องเนาะ กินง่ายๆ แล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง สาวโรงงาน กินหยังก็แล้วเลยจ้ะ เนาะ แซ่บแฮง นี่ คริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนะจ้า มื้ออื่นพ้อกันนะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ กดไลค์กดแชร์แหน่เนาะพี่น้องเนาะ ให้แม่ใหญ่นีเยอรมันแหน่เด้อจ้า มื้อนี้มีผัดกะเพราหมู แต่เป็นกะเพรากรอบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไข่เจียวหมูสับเนาะพี่น้อง มากินกับอันนั้นผัดกะเพราก็สิเข้ากันดีเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่นีแหน่เด้อจ้า จั่งใดก็ได้ แค่นี้ล่ะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า เจอกันพรุ่งนี้จ้า พี่น้อง จู๊ สวัสดีจ้า